ปัญหาสุดท้ายไม่สามารถอ่านหรือเขียนภาษาอังกฤษได้เหมือนภาษาไทย เนื่องจากเรียนแบบท่องจำมากเกินไปค่ะ การอ่านหรือเรียนแบบท่องจำมากเกินไป อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยจำคำศัพท์ได้เฉพาะที่เคยเรียน และไม่สามารถนำคำศัพท์ไปต่อยอดได้ ข้อเสียอีกอย่างก็อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยสับสนคำศัพท์ได้เมื่อเจอคำศัพท์ที่คล้ายกัน เช่นคำว่า train แล้วก็ rain หรือประโยคที่ไม่คุ้นเคยที่ไม่เคยเจอมาก่อน เช่น the squirrel ran fast วิธีแก้ก็คือ สอน phonics ค่ะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจหน่วยเสียงและก็การผสมคำ เช่นคำว่า cat ก็จะเป็น k a t cat เท่านี้เด็กๆก็สามารถแกะคำใหม่ได้ค่ะ รวมทั้งฝึกเขียนจากคำที่ได้ยิน เช่น ได้ยินคำว่า dog ก็ให้แยกเป็นหน่วยเสียง d o g dog การเรียนแบบนี้นะคะ จะช่วยสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงให้กับเด็กๆ และก็สามารถต่อยอดได้สำหรับการอ่านและก็การเขียนที่ซับซ้อนขึ้นค่ะ